เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปกลับมาค่ะ มันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้ แล้วก็สาธิตท่านะคะ อันนี้ไปไปดูมานะคะ เขาก็จะให้จำเป็นหน้าหลังปั้นโป้ง แล้วก็ปลายข้อค่ะ หน้าก็คือหน้ามือถูหน้ามือ หลังก็คือหลังมือถูหลังมือค่ะ ทำท่าละประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ ต่อท่า แล้วก็ปั้นก็คือมือปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็ถูหลังมือแบบนี้ค่ะ โป้งก็คือถูนิ้วโป้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปลายก็คือถูปลายมือปลายเล็บ แล้วก็ข้อก็คือเราจะถูมาจนถึงข้อเราจะไม่ถูไปกลับไปกลับมานะคะ
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
อ่านี่คือการแต่ก่อนที่เราจะไปล้างมือเราต้องเตรียมตัวก่อนลูก ถ้าแขนเสื้อหนูอย่างนี้เปียกหมด อ่าสอง วันนี้เผอิญว่าพี่ขอสักหนึ่งวันนะเลยใส่แว่นมาทุกอย่างนะที่นี่ตรวจแม้กระทั่งเล็บนะเล็บ ไอต่อเล็บเคลือบเล็บไออะไรอะเท้าอย่างเดียวมือไม่ได้ทั้งหมดนะคะเอ่ออุปกรณ์อย่างอื่นนาฬิกานาฬิกาเรามีนาฬิกานี้เพราะฉะนั้นไม่เหมือนที่วอร์ดเราต้องจับโค้งจับเพลานะนาฬิกาไม่ใส่ก็ได้ค่ะลูกอ่าแล้วก็เราใช้นาฬิกาตรงที่อ่างล้างมือก็จะมีนาฬิกาให้ให้ให้เราดูสองนาทีสองถึงสองสองรอบนะทำแบบตะกี้ที่พี่เดียว่าหนึ่งสองรอบเราล้างสองครั้งก็กลายเป็นสี่ถึงห้านาทีเพราะฉะนั้นระยะเวลามันจะนานกว่าล้างมือที่ตึกนะคะที่ก่อนทำหัตถการหลังทำหัตถการนะนะก็จะนานกว่าอ่ะคราวนี้เวลาล้างและแขนถึงข้อศอกเมื่อไหร่เสื้อเราเปียก เวลาเราใส่กาวซึ่งเป็นเสื้อกาว sterile มันก็จะซึมพอซึมปั๊บมันก็ contaminate เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องไม่เปียก ใน field น้ำหกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะซึมเชื้อโรคมันจะซึมขึ้นไปได้อ่ะเตรียมตัวแต่งตัว แยก แยกแยกไปอีกอ่างหนึ่งไหม
ไหนน้องลูกค้าเลยนะไหนไหนอันนี้น่ะ
บัวพาน้องไปอีกอ่างหนึ่งไป
คะ อ๋อ
เอ
ขึ้นเลย
แล้ว ถูหน้า
อ
ถูหน้า
ไปเลยพี่
มา เลยมา
พี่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 อุ้มไป ระวังอย่าให้เสื้อเปียกนะลูกนะ
ห่างจากอ่างด้วยนะคะ เพราะว่ามันห่างประมาณนึงนะคะ
อืม อ่าแล้วก็คงตัวนะ
อ๋อมาเป็นเสื้อ
ครับ
แล้วก็ปั้น
น้องหกถึงเก้าก็น่าจะได้จากข้างหลัง
เรียนพิเศษ
ต่อไปเป็นนิ้วโป้งนะคะ
นะเรียนพิเศษเรียนพิเศษ ทักทีทักยังทักคนเดียวเนี่ย ไปกินอะไรกันนะ อย่าไปสั่งน้ำเดี๋ยวสักไปต้องเลยนะ
แล้วก็ปลายนิ้วค่ะ
สั่งสั่ง พี่จะไปงานศพต่อ
อ๋อที่ไหนนะ
ที่ปากพนังแล้วที่ตาพี่ไม่รู้เป็นอะไรพี่มีความรู้ที่ตาแดงอยู่ข้างนึงไงแล้วปวดตามาก
ก็ศอก แล้วก็หมุนลงมาเรื่อยๆจนถึงศอกค่ะ
โอ้เมื่อคืนนอนเลย
เวลาทำให้ยกมือขึ้นแบบนี้นะคะใช่น้ำมันจะได้ไม่ไหลกลับ
หัวได้ออกไปหยอดก่อน เอาที่อะไรไม่ได้หยดเรียกของเมื่อคืนหยดน้ำตาเทียมของที่ของสามี
จริงๆเราจะต้องถูมาให้เกินศอกมาประมาณสองเซนประมาณนี้ แล้วก็ล้าง ล้างจาก
ไป
ใครเป็น circulate ใครเป็น circulate
การเปิดของ sterile หรือเปิดเสื้อกาวนะคะ
ของ
อิ้ว
อิ้วอิ้วสอนตั้งแต่การดูเลย
เจ็บมือก็กันเลย
ไม่อยู่แบบนั้นเลยกัน
เอออยู่แบบนี้
ในการเปิด
ห่อของ sterile นะคะ
เอาเข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆ
เราก็ต้อง เราต้องดูก่อนนะเออว่าอันเนี้ยเอ่อปราปราศจากเชื้ออะไรยังไม่ไม่ชัดจริง
กลางนิ้วเดินนอก
ปราศจากเชื้ออะไรยังเอาเพื่ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนให้ ไอ้นี่เรื่องของเรื่องของงานจ่ายกลางพี่ต้องสอนเรื่องของ ไอ ซี นะคะ เออของเราต้องนึ่งไอ้ปื้มท่าไหนท่านั้นเว้ย
เออค้างอยู่แบบนั้นแหละ
หนึ่งเราจะต้องดูของว่าของเรา sterile ไหมเอ่อการทำ sterile มีสองสามแบบเดี๋ยวพี่จะสอนนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนสอนเองแต่อย่างแรกหนึ่งอันนี้คือการทำ sterile ด้วย autoclave คือการนึ่งไอ้น้ำ นะการนึ่งไอ้น้ำการอบแก๊ส อี โอ การอบแก๊สพลาสมามีสามอย่างแต่อันนี้คือนึ่งไอ้น้ำนึ่งไอ้น้ำตัว indicator นี่เขาเรียกว่าตัว indicator คือตัวบ่งชี้ว่าของเราอะผ่านการนึ่งไหม ก็คือตัว autoclave test ซึ่งเดิมตรงนี้มันจะไม่มีขึ้นสีดำจำไว้เลยเมื่อไหร่นึ่งไอ้น้ำขึ้นสีดำเท่านั้นนะถ้าไม่ขึ้นสีแสดงของนี้ไม่ได้นึ่งแต่นึ่งแล้วปลอดเชื้อหรือไม่ปลอดเชื้อยังบอกไม่ได้อันนี้บอกว่านึ่ง นะก็ดูว่าหนึ่งขึ้นแถบสีไหมสองตรงนี้ด้วยนะคะปกติตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นเออถ้าที่อื่นอย่างใจกลางเขาอาจจะไม่ใช้ autoclave test เพราะของเขาไม่ได้ critical คราวนี้น้องน้องต้องรู้ว่า critical คืออะไร semi critical คืออะไร non critical คืออะไรไปอ่าน นะเออเครื่องมือเราของใน โอ อาร์ เรา critical ทั้งหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตรวจสอบประสิทธิภาพการทำปลอดเชื้อต้องตรวจทั้งสามพารามิเตอร์คือ external ดู autoclave test เดี๋ยว internal จะมีตัว indicator ที่เราเรียกอีหนูอีหนูกันอันนั้นอีกตัวที่น้องที่อยู่ใน field จะต้องเช็คว่าของนี้นึ่งแล้วนะ ไอ้น้ำเข้าทั่วถึงนะตัวอีกตัวหนึ่งจะอยู่ที่จ่ายกลางเขาเรียกว่าตัว spore test spore test จ่ายกลางจะต้องอ่านมาให้เราให้เรียบร้อยถึงจะจ่ายของเข้าระบบ ให้มาใช้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องดูหนึ่ง เราต้องดู external สองเราต้องดู internal spore test เขาดูให้แล้วถึงจะจ่ายมาถึงจะการันตีได้ว่าของเรา sterile นะคะอ่ะ สิบสี่วัน อ่ะเปิดพี่อิ้ว
เวลาคนเป็น circulate เวลาเปิดของ sterile ก็คือต้องเปิดฝั่งไกลตัวไปก่อน มันมันมีลิ้นอยู่เนี้ยเราก็จับที่ลิ้นแล้วก็เปิดฝั่งไปตัวไปก่อนแล้วก็ลิ้นไปฝั่งไหนก็คือเปิดไปฝั่งนั้น ฝั่งนี้เปิดไปฝั่งนี้แล้วก็ มาใกล้ตัว ทำไมไม่เปิดใกล้ตัวก่อน อ่าเพราะตัวเรามันยัง contaminate ถ้าเราเปิดใกล้ตัวก่อนของตรงนี้ sterile มันก็ contaminate
ออกข้างนอกนะ
เปิดถุงมือนะ
อ่าพี่บัวถุงมือเบอร์อะไร อ่าน้องดูเออน้องพี่บัวก่อนนะพี่บัวนี่เปิดแล้วพี่บัวล้างมือแล้ว
ถ้าเป็นหัตถการที่มัน นานก็ยิ่งยากซับซ้อนหรือว่าหัตถการที่มันต้อง
ข้าง
นั้นมากๆให้ใส่ถุงมือสองชั้นนะ
ข้างนอกแต่ว่ามันต่างที่เรามือเราล้างมาแล้วนะคะ อ่านี่คนที่ก็คือ อ่า
ดู
เอาเอามานะ
อันนี้คือขั้นนี้ใส่ถุงมือเลยยังครับ
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่เราล้างมือ
มันล้างมือแล้ว
internal indicator นะคะเนี่ย
แล้วเราก็จะดูส่วนใหญ่อีอีหนูที่ที่แม่บอกเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะเราก็ หยิบมาดูว่าอันนี้คือนึ่งแล้วผ่านแล้ว เราก็
เราล้างมือเช็ดมือก่อนนะ
ต้องเช็ดมือนะคะ
ไม่ได้ล้างมือเลย
ไม่มั่นใจเราจะกลับไปดูคลิปการล้างมือ
การเช็ดมือก็คือเราจะจับมือแล้วก็
ยาย ก้มนิดนึง
ล้างมา
อ่าเราจะโค้งโค้งตัวนิดนึง
อย่าให้นี่ผ้ามัน sterile นะ
แล้วเราก็หยิบอีกมือนึงกลับขึ้นมา
อย่าให้โดนเสื้อที่
แบบนี้ แล้วก็เราก็จะ
จับมือจับ
ตะกร้าหรือว่าตะกร้า แล้วก็เราก็จะหยิบกาวขึ้นมา เขาก็จะพับไว้แบบนี้แล้วก็ปล่อยลงไป
แล้วก็ดูตำแหน่ง
เราจะใส่
มีแขนอยู่
เราจะฝั่งนี้มันจะเป็นด้านหน้า ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราจะใส่นะคะเราก็ใส่แขนเข้าไป
ตะกร้าตะกร้าใส่ใส่อย่าเป็นภาระคนอื่นนะลูกนะ เวลาทำอะไรทำด้วยตัวเอง ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยอย่าให้คนอื่นต้องเก็บอะไรแยกขยะอะไร
ใส่แขนเข้าไปสองข้างแล้วก็จะมี circulate มาผูกเชือกข้างหลังให้ จากนั้นเราก็จะใส่ถุงมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้น้องใส่กาวใส่
อ่า
ใส่กาวพร้อมกับพี่เดีย
เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือเอาเช็ดเช็ดผ้า
ถอยออกมา
เช็ดผ้าเช็ดมือทำเหมือน
เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนพี่พี่ระวังอย่าให้โดนเสื้อนะ
อ่าก็ไม่ได้อ่า
ถ้าไปออโถถ้าไปออโถเสื้อบางทีต้องใส่ในในกางเกงนะคะ
อ่า
แล้วก็หยิบมุมด้านล่าง
อ่าถึงกับทิ้ง ทิ้งกระทั่ง
ทุกอย่างโยนไม่ต้องเกรงใจที่นี่ไม่ต้องบอกว่าไม่เรียบร้อยเรียบร้อยหมดค่ะ ทุกอย่างต้องเร็วๆแล้วก็โยนไปในตะกร้าให้เรียบร้อยให้ได้เร็ว
ระวังมัน โดน ได้ได้เอาลง
เดี๋ยวของของหนูมันค่อย
แล้วก็เรากางว่าแผลอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ให้
เนี่ยมุมมุมแขนมันจะอยู่
มันจะสอง
เราเลย มันจะมีรอย
สองแต่ว่า
ของเอากลับฝั่ง
เดินไประหว่างที่ใส่เสื้อกาวหนูจะเดินไปใส่ถุงมือหนูก็เดินไปเลย
อืมเดินเดินไปได้
เขาตามของเขาไปเองแหละเพราะว่า
เรา
เราจะไม่มีเวลาอะไรมากมายทุกอย่างมันมันมันแต่มันจะเป็นโดยอัตโนมัตินะไม่ต้องกังวลว่าวันนี้เรายังใหม่อยู่ถุงมือใส่เบอร์อะไรคะ
ครึ่ง
หกครึ่งครับ
เพื่อนลูกพี่แมวเนี่ยปื้มนะ
ฮะ
เพื่อนลูกพี่แมว
เพื่อนหนูแพรวอ่ะ
ทำไม
กูไม่แพรวอ่ะไม่มีใคร จีบมันยิบยิบไม่มีใครจีบมันเลย
ไม่เคยจีบอ่ะดอนไม้อ่ะดอนนั่นน่ะ
ไม่รู้มันดอนไม่แต่ว่าแต่กูว่ามันหม้อหม้อเชมยังบอกว่าแพรวอ่ะพี่แมว
เราจะไม่ให้นิ้ว
เขานิ่งมากเลยจนผมเองก็ยังไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้าแต่ว่าแต่ว่าเวลาเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มพี่เขาเขา
ก็เทคนิคเราใส่มือขวาก่อนก็ได้อ่า
ส่วนใหญ่ก็ใช้นะพี่แมว
หยิบข้างขวามาใช่ไหมคะเราจะตั้งไว้บนมือซ้าย แล้วก็เยงนิ้วโป้งเข้าไปที่นิ้วโป้ง
ไม่ใช่ปื้ม
ที่ปื้มกลับหลัง
หลังหันไอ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 เราจะแยงนิ้วเข้ารูนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ปลายมาอยู่ฝั่งนี้ ปลายมาอยู่ฝั่งนี้เออ ปลายมาอยู่เพราะเราจะแยงนิ้วเข้าตรงในช่องนั้นใช่ไหม
อันนี้มือขวานะ ถ้ามือขวาเราตั้งเราตั้งมือซ้ายถ้าจะใส่มือขวานะ
ตั้งมือซ้าย
อ่าพอเลยใส่มือขวา
นี่ก็
ลูกลูกถนัดขวาถนัดซ้าย
แล้วน้องก็กลับหลังหัน
แล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่นิ้วโป้งมันต้องอยู่ด้านหน้าเราอ่า
อ่าใส่
อ่า
อ่าแบบนั้น
อ่าแล้วก็ มือน้นอย่าโผล่นะเราจะใส่แบบ close นะ
เอานิ้วโป้ง
open
ชนกับนิ้วโป้งค่ะ
เอานิ้วโป้งชนกับนิ้วโป้งได้ยังอ่านิ้วโป้ง
หมายถึงนิ้วโป้งข้างซ้าย
เป็นโป้งข้างซ้าย
ชนกับนิ้ว
อ๋อนิ้วโป้งข้างขวาค่ะนิ้วโป้งข้างขวาเอียงเข้าไปใน
อ่าเยียงเข้าไปในรูเนื้อรูรูอ่ารูนั่นแหละ ใช่ใช่ก็คือกลับด้านอ่ะอ่าใส่แบบโค้ด
ดูให้ตัวหนังสือมันอยู่ด้าน
อืม
อันนี้น้องมือซ้ายใช่ไหมน้องใส่น้องใส่ข้างซ้ายมือต้องอยู่ข้างขวา
ถ้าเราเลือกมือซ้ายเราต้องตั้งมือขวา เพราะเราจะใส่มือซ้ายใช่ไหม
ถ้าน้องเลือกมือซ้ายน้อง
อ่าเราต้องตั้งข้างขวา
มือขวา
มันตั้งข้างนี้ไอ้นี่ตั้งนี้ไอ้นี่ตั้งนี้อ่าเราก็จะไปไปจับได้ไง
นี้ ถึงทีนี้เอานิ้วโป้งของมือขวา
อ่า
เยงเข้าไป
เยงเข้าไปเลย
ช่องนี้
ถึงกับ ถึงกับส้วมเลยอ่าปุ๊บอ่าหรือก็พลิกสวมเลย
เนี่ยพลิกเนี่ย
พลิกแล้วก็ส้วมแบบโคตรเลย เยงจากข้างใน
แล้วก็
อ๋อ
สำคัญในมืออ่าแบบนั้นแหละ
ยังไงนิ้ว
ถึงก็
เข้าไปนิ้ว
นี่ก็คือนิ้ว
อ่า
ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็ดึงอย่างนี้
อ่า อ่าประมาณนั้นแล้วก็ดันเลยเลย
ดึงได้เลย
ดึงได้
อ่าดึงได้เลยเราจับได้เลย
ชั้นนะ
ถ้าเราใส่บ่อยๆมันก็มันก็ดูจังว่า
ดึงเสื้อก็ได้เอาดึงเสื้อ
ดึงเสื้อ
ดึงเสื้อดึงเสื้อ ดึงเสื้อสีเขียว
อ่าดึงสีเขียวให้ให้ครอบ
มันไล่ ตามมาเลย
อ่า
สีข้าวนี่มันต้องอยู่ที่คอมือนะเอาดึง
ดึงเลยดึงเสื้อเลย อ่า
อ๋อให้สีขาวมันอยู่ตรงนี้ครับ
มัน สีขาวอยู่ที่ขอบขอบตรงมือ
ไม่มือไม่ปลด
ปืมไส้แบบนู้นเกินไส้แบบเล็กเกิน
เออ
เอาไส้
อย่าดึงอย่าดึงถึงมือเลยดึง
ดึงเสื้อดึงเสื้อ
ได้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 ปล่อยเลยแล้วก็เอามือไปจับขอบ
พอเราใส่เล็กที่มันมือมันแบบโล
แล้วก็
เออมือมันไม่โผล่
แล้วก็เนี่ยสีขาวอ่ะสีขาวมันจะอยู่ตรงที่ปลายใช่ไหมน้องดึงเสื้อขึ้นมา
อ่า
นิ้วไม่ออกดิ
เอานิ้วออกมาจากที่ข้าวมันก่อนเนาะ
เอานิ้วเอานิ้วออกมาก่อนนะทำเพื่อได้นิ้วออกมา
ออกมาจาก
ได้จับได้หมดเลย แต่อย่าให้นิ้วข้างในมาติด
เออเอาดึงก็ดึง
นิ้วโป้งติด
มันลำบากเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ออกมาน้องต้องดึง
เออดึงเสื้อให้สีเข้าอ่านะเออเห็นไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดึงนิ้ว
ดึงนิ้ว
มาจัด
อ่า
มาจัดนิ้วอ่า
จับตรงนี้
แต่ว่าถุงมืออ่ะจะต้อง
ดึงขอบนี้ครับ
ให้ครอบให้ซีลกันเลยซีลสีเข้ามาเลย
คลุมสีขาว
อ่า ประมาณนี้
เออประมาณนั้นเลยเอาเหมือนกันทำ
อีกฝั่งนึงก็เหมือนเดิม
แล้วก็อีกข้าง
เราจับได้เลยฝั่งนี้ เราจับแบบเหมือนเดิมเลยแบบโคตรเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิม
โคตรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มือซ้ายเราก็ตั้งมือขวา
ตั้งข้างเราตั้งข้างขวาเลยเราตั้งมือขวาเลย
อ๋อตั้งมือนี้
นิ้วโป้งชนนิ้วโป้ง
ไม่ไม่
กลับหลัง
ความความกับดันมือไม่มือมาอยู่ฝั่งนี้ อ่า
นิ้วโป้งชนนิ้วโป้ง
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ในเคสคนแล้ว
ครับ เหมือนเดิมเลย
ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็
แล้วก็อ่าใช่แยงนิ้ว
ยาว เออยาวมือโป้งนี่เราเราเราเกี่ยวเหมือนเดิม
โอเค
อันนี้โป้งเกี่ยว แต่นี่เราแต่งได้แล้วนะเราจับได้แล้วเออแต่ว่าไอเนี้ยเออมันนะอันนั้นแหละ อ่าโอเคเราก็สวมเราแต่งได้เลยนะ
ใช่ แล้วน้องก็พลิกขึ้นมาเลย ใช่ อ่าได้แบบนี้แล้วใช่ไหมน้องก็ดึงเลย ดึงปกติ
อืม
ให้นิ้วโป้งสีขาว
ดึง
อ่า
ดึงสีขาว
สีขาวเลย
อ่าแล้วก็ค่อยดึงดึง
ดึงเสื้อดึง
ถึงกับสวมสวมมาเลย
จัดได้
เอาถุงมือกวมกวมกวมมาก่อน
นี่ก่อน
กวมมาก่อนเราก็ค่อยดึงเสื้อ
กวมสีขาวก่อน
อ่าอ่าก็ดึงเสื้อเลย โอเค
อ่าโอเค
น้องจับตรงนี้ สีเขียวคุมสีขาวมือน้องคุมสีขาว
ดึงให้คลุมเลยคลุมตึงสีคลุมสีขาวเม็ดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมัน
แล้วก็ถ้าใส่เวลาใส่ชั้นสองก็คือใส่ปกติเลย เพราะว่าเราสเตอร์ไลซ์แล้ว
ใส่มันโอเพนปกติ open ที่เรามันใส่ตามวอดทำ
น้องไม่พลาดเพราะตีไป
เอาไป
มาถึงอยู่นี่
แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ
พอเชื้อถ้าสมมติ
ว่าถ้ายังมีคนเดียว
อ่า
ถ้าสมมติว่าเข้าเคสคนแรกไม่มีคนหมุนเราก็จะห่อกับเชือกแบบนี้เอ้ยห่อกับกระดาษ
อ่า
แล้วก็ส่งให้คนข้างนอกฟิลเป็นจ้ะ
อ่า
ถ้าเอ่อเราจะ
เขาเขาไปทบทวนเรื่องเคสแล้วเขาไม่ได้มาเช็ค
เอาทำทำแบบคนเดียวก่อนอืม
ใช้สองมือได้นะ
เราใช้สองมือได้ มือนี้ก็ช่วยจับได้ อ่าช่วยจับได้ มุนหน่อยสวยๆอ่ะ
แต่ว่าห้ามปล่อยแล้วใช่ไหมห้ามปล่อย
ห้ามปล่อยนะ หมุนเลยหมุนเลย
หมุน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 ได้อ่า
อันนี้คือท่าสวยงามของเราที่เราจะสามารถทำให้มันสวยงามหรืออะไรได้
อืม
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงอันนี้อันนี้คือเราเราเหมือนว่าเดี๋ยวนะ เหมือนว่าคนข้างในยังไม่มีใครอ่า เดี๋ยวของปื้มให้ส่งให้เพื่อนที่มีคนข้างในอยู่แล้ว
อันนี้สมมติว่ามีคนเข้าเคสแล้วก็
แป๊บนึงเราลองคิดลองคิด
ยื่นข้างขวา
ขวา
ขวา
ยื่นข้างขวาให้เพื่อนแล้วก็หมุน
หมุนซ้ายหมุนซ้ายอ่าแล้วก็จับ
แล้วก็มาจับ
จับจับ
จับไปผูกเพราะน้อง sterile
อืม
ตอนจับน้องจับใกล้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 ตัว
อย่าอย่าจับปลายอย่าจับปลาย
เอาเอาไหมอ่ะ
เอาจับตรงนี้
เอา
เราจะผูกเราจะผูกเพราะว่าเราจะผูกเราไม่ได้ผูกติดปลาย
อ่า
จะผูกเป็นเงื่อนจะ
ผูกเป็นผูกเป็นเชือกรองเท้าอ่ะ
ออกจากเคสนี้ไม่รู้จะดึงตรงไหนดึงไปดึงมารัดตัวเองอ่าเมื่อกี้พี่แมวพูดเรื่องตัว internal indicator อันสีตัวนี้นะ อันนี้เดิมมันก็จะไม่มีสีทุกอย่างเราเวลาจะซื้อมันต้องมีมาตรฐานของมันทั้งหมดนะคะโอเคค่ะบัวทำเร็วๆได้นะคะอันนี้ใบ checklist นะทุกอย่างต้องมีใบ checklist มีหลักฐานใครแพ็คใครนับใครอะไรมันเกี่ยวข้องทั้งหมดเห็นไหมใช่ไหม
กลุ่มสองฝั่งอ่ะอ่า
กลุ่มสองฝั่ง symmetry ทั้งหมดเห็นไหมเราต้องใช้ผ้าทุกชิ้นให้เกิดประโยชน์ ในเรื่องของการ safety ในเรื่องของการ
ซึ่งเลื่อนเอ่อซีพาซีซ่ามันจะเลื่อนหนึ่งพาซีเลื่อนนี้มันจะมีสี่ชิ้นใช่ไหมแต่เมื่อ operation ของซีซ่ามันจะเลื่อนหนึ่งพื้นหนึ่งกับตรงนี้เรายังเรายังไม่ครอบคลุมเราอาจจะใช้เครื่องมือมาโปะหนึ่งเออไหมคะ
บัวดูดูตัว internal indicator
อ่า ดูดูนะ
เพราะถ้าเมื่อไหร่ไม่ผ่านเจ้า เก็บออกนึ่งใหม่ทั้งหมด contaminate หมดทั้ง field
มันจะอยู่ตรง
อ่าเห็นไหมต้องเช็คมันก่อนว่าของเรา sterile ของเราไอ้น้ำเข้าทั่วถึง
ห้า F มันก็จะอยู่
ทำไมถึงต้องอยู่ตรงกลาง เพราะตำแหน่งที่ไอ้น้ำเข้ายากที่สุดคือตำแหน่งที่อยู่ลึกสุดในสุดกลางสุด ถ้ามันเข้าไปได้จนถึงตรงกลางตัว indicator เราผ่านแสดงว่าทุกอย่างมันเข้าได้ทั่วถึงอ่ะนี่คือหลักการโอเคไว้วันนี้ไม่ได้
ซึ่งก็การใช้งานอันนี้เด็กอยู่เข้าใส่หนึ่งอยู่อันนี้ตรงซีซ่า
อ่ะเดี๋ยว
ปูผ้าไม่คุยกันปูผ้ามาซ่อนอ่ะ
แต่
เวลาการปูเออเตรียมซีซ่า
อ่า
ซึ่งก็
อ่าแล้วก็อันนี้ก็
ตะกี้ตะกี้ตรงนี้เป็นแอบตะกี้ผืนใหญ่นี้สองผืนเป็นผ้าออโถนะลูกนะ
อ่ามันเป็นผ้า
คราวนี้เอาไว้ล่างสุด เอาไว้บน
บนสุด
สุด เดี๋ยวหนูจะรู้ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
เรียมรับ
เวลาการปู
เรียมรับการปูผ้า
อ่า
อ่า
โอเค
แล้วก็พอเอาฐานหมดแล้วก็ตรงนี้เราสามารถ circulate หยิบออกได้
หยิบออกนะ
อ่า
ไว้เขาหยิบออกไม่ได้ ไม่เอามือไปหยิบเองนะ
แล้วก็อันนี้เราก็จะปูทะปอเมโย
ของเราเก่าจังเลยเนาะ
แค่แบบนี้ไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มัน
คาดเป็นรูมาแล้ว
ให้มันไหล
มันรู
บอกเมโยมันมีอยู่นี่ทำไมของเก่า
แต่ได้แต่ได้ของแบบของเก่าเยอะมา
อันนี้คือผ้าอ่าอันนี้คือผ้าที่เราจะจัดไว้ผ่าตัด
อ่าเราคุมเมโยคุมเมโยซึ่งปลายอะเราเราจะแขวนไว้ตรงเนี้ย เราจะแขวนไว้ที่บาร์ที่ที่แค่เราอะ
ใหญ่ๆปูบน
อ่า
ก็จะปิดระหว่างอันนี้กับเราอีกทีหนึง
อ่าคุมแล้วก็ให้ circulate ดึงเฉยดึงอะไรแบบหลังๆเราจับได้กันเนาะเออแล้วก็ถาตั้งอ่า
เลทก็เอาออก
อ่ามี indicator บางอย่างทุกวันเลยอ่ะแล้วก็เราก็ปูผ้าบนถาด
นี่คือทุก field แบบนี้นะ
ทุก field เลยที่ใช้ถาดอะนะ มันจะมีบางบางบาง operation ที่ไม่ต้องใช้ถาดก็ได้แบบ debride อะไรแบบเนี้ยเราก็เปิดเกะใช้บนโต๊ะอย่างเดียวอืมแต่ใช้ถาดเราทำอันนี้ครับ
มาจัดเซตอันนี้จัดพวกเลยจัดเนี่ย
อ่า เราก็เตรียมซีซ่าเลย
ถ้วยถ้วยยา
อ่ามาถึงเราก็ตั้งถ้วยยาไปก่อนถึงซื้อเขาจะได้ใส่น้ำยาให้เลย
เอาใบมา
ระหว่างเรา
เวลาถ้าไปเอ่อถ้าไป field ก็คือเครื่องมือทุกชิ้นเราต้องเช็คตามที่ตรงนี้นะตัวใบเช็ครายการของเครื่องมือทุกชิ้นนะคะเอ่อเพราะว่ากันได้เครื่องมือเอ่อไม่ครอบ
อันนี้ Babcock อ่านี่ถ้าว่าที่ถึงทำมันเราก็ต้องเอาขึ้นแต่ถ้าไม่ทำมันสมมติเคสไม่ทำมันเราเอาไว้ถ้าเล็กเราจะใส่เครื่องมือที่ไม่ใช่
อุปกรณ์ต่างๆ มันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละเซตนะ อันนี้คือเซตซีซ่าแต่มันจะมีเซตเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ต้องรู้แต่ว่ามันจะมีพื้นฐานว่า Babcock นี่ใช้กับการจับเนื้อเยื่อยังไงอ่า artery clamp จับเนื้อเยื่อได้ประเภทไหนพอเรารู้เข้าใจ get ในสิ่งนี้เราก็จะใช้ได้ทุกทุก field เลยเหมือนไปสั้นไปได้แบบเนี้ย artery clamp ใช้กับการจับเนื้อเยื่อยังไง Mayo ใช้กับการตัด ตัดเนื้อเยื่อชนิดไหน bomb จะตัดอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันสามารถใช้ได้หมด
เครื่องมือเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้ในการผ่าตัดนะคะน้องไม่ต้องกังวลว่าเครื่องมือมันจะเยอะแยะมากมาย
แต่มันก็เหมือนเดิมนะคะ
แต่พอสักพักน้องจะจำได้นะไม่ต้องกังวลก็คือเนี่ยแค่เราจำไม่ได้เครื่องมือพื้นฐานก่อนซีซ่าเป็นเซตสีเครื่องมือพื้นฐานที่สุดแล้วนะจะมีในทุกๆเซต
อันนี้เป็น artery clamp โค้งมีหกชิ้นแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองสี่หกแล้วก็เอาไว้สอง
เวลาจัดเครื่องมือคลิกเครื่องมือกันนะ มันจะได้ไม่เวลาตัวอาจจะได้แค่มันก็กลัวอะไรเครื่องมือให้เรียบร้อยเวลามันมันจะไปกลางมันเกกาไปเกี้ยวมันนะ
อันนี้
อันนี้ที่เอาไปต่อ
เบลิฟซึ่งก็ Army Navy มันสองชิ้น Army Navy แต่ว่าใช้หนึ่งชิ้น
Army Navy Retractor ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่า retract retract แปลว่าถ่างขยายก็คือตัวไว้ดึง เดี๋ยวมันจะมี Army Navy Retractor Richardson Retractor Retractor ใหญ่ ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่า retractor ก็คือไว้ถ่างขยาย
อันนี้คือ retractor
เออไอ้นั้น retractor ใหญ่เห็นไหมมันไม่ใช่ถ่างขยาย
ชิ้น ซึ่งตรง suction ตรงรูใหญ่เสียง
แต่
แล้วก็ขึ้นไป
แต่อันนี้พี่ก็
อันนี้
นะว่า
ซีซ่ามันจะไม่ค่อยใช้อันนี้เขาเรียกว่า
แล้วแต่หมอนะ แต่
หลอก
พื้นฐาน
ชิว
ชิว
แต่ว่า
เราดูเวลา
เราต้องใช้นะ
รูบินตั้มจะไปปิดจะอะไรมันเลยต้องมีรูแต่ว่าซี
ถ้าเราหนีดูดรูใหญ่นี่มันจะไปกด
มาใช้นี้ดีกว่า
ผิวคนไข้หมอเขาเลยไม่เอาตอนที่เราดันเด็กนะคะ แต่ถ้าใน field อื่นเราจะ
อันนี้ spatula
เป็นมาตรฐานนะคะ
ไว้กัน
แต่ว่าถ้า
ไว้กันบาว
หมอบางคน
หน้าท้องเวลาคนไข้บางทีเวลาคนไข้เบ่งอะไรบาวมันก็จะขึ้นมาพอปิดหน้าท้องมันเย็บไม่ได้บาวมันก็คอยจะกวนเราตลอดเขาก็เลยต้องใช้ spatula กันบาวเดี๋ยวเย็บไปเย็บมาเย็บชีเย็บตัวนี้ตัวไหนของหน้าท้องก็จะไปปักเอาบาวถ้าไม่มีตัวกัน
ซีซ่าก็เขาจะใช้เป็นสะพานนะ สะพานดันเด็กเป็น
เด็กเด็กออกมา
เด็กออกมา
มันเหมือน
เดี๋ยวพี่แมวให้หัดใส่นี่
อันนี้ forceps สู้ที่ทำ forceps สู้นอนทู แต่ไม่ค่อยใช้ ซึ่งอันนั้นช่วยยา ซึ่งก็สปันก้อนจะเป็นเปิด ที่จะขึ้นมา
ยืนตัวตรงๆลูก
เออ
ผลิตเสียหมด ต้อง smart ดันดัน
อ่า
อ่าแล้วถอดที่ลูกอ่าเนี่ยเห็นไหม skill ได้นี่ดูแค่อย่าอย่าอย่า
อย่าเอ็นมากไม่ต้องมาก
อย่าให้เยอะพอมันเอ็นเยอะแล้วมันดึงยากมันมันฝืนอ่ะเอาใส่แล้วใส่อีกถอดใส่ถอดใส่ถอดคนละสามครั้ง
ปัจจุบันไม่ใส่แล้ว
เปิดเข็มไหมอะไรสักอันที่ที่ราคาถูกๆมาให้น้องจับ
อันนี้อุปกรณ์เราครบแล้วนะ ส่งมาให้พี่